มึงสิตื่นหาสิแตกอิหยังของมึงนี่กันดั้ม เอานอนนอนนอน เออ ได้ที่นอนตัวเองแล้ว วันนี้เขายกที่นอนมาให้แล้ว สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้ได้มีเวลาว่างๆ นะครับ มานั่งเว้ากับหมาจักหน่อยหนึ่งนะครับทุกคน มันขี้ดื้อโพดครับ กัดของมาโพด มื้อนี้ก็เลยต้องย้ายที่นอนของมันนะครับ ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับทุกคน กัดของครับโพดในห้องก็เลย มึงจะมาทำหน้าตาสงสารทำไมเนี่ย ที่นอนมันก็บักอย่างดีนะครับทุกคนนี่ อันนี้ก็น้าเอามาให้ มาให้ผมนอน ผมก็มาให้มันนอนอีก ของบักอย่างดีเลยนี่ครับทุกคนครับ เออ ดีซักใส่ก็จั่งใดอยู่ เสียดายของอยู่ครับทุกคน นั่น จะนอนไหมเนี่ย หืม ฮะ กูเลี้ยงให้มึงเป็นหมาเฝ้าห้องนี่กันดั้ม กูบ่ได้เลี้ยงมึงเป็นหมาเทวดาเด้ ฮะ เบิ่งดูนี่ เก้าอี้นี่ครับ กัดขาดเบิดนี่ อันนั้นหมู่นี่บ่แม่นหยังนี่ นี่บ่แม่นคนนั่งขาดเด้นี่ หมากัดเบิดแล้วนี่ ขี้ดื้อแฮงอีหลีครับทุกคน เบิ่งแหน่นี่ ดึงไปเบิด ขาดไปเบิดนี่ อุ้ย เบิดคำสิเว้ากับมันนะครับ วันนี้พูดให้ฟังนะ กันดั้ม เลี้ยงให้เฝ้าห้อง ไม่ใช่เลี้ยงให้มึงมาเป็นพ่อกู ข้าวก็บ่กินครับ กินแต่แนวดีๆ ปิ้งไก่ไปจั่งซี้ ผัดหมูไปจั่งซี้ แต่ เอา ต้มโครงไก่ไปจั่งซี้ ข้าวบ่กินจักเทื่อ อาหารเม็ดก็ซื้อไว้ให้ก็บ่กิน เอาย่างแล้วทีนี้ เอา นั่น เบิ่งมันครับ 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 เฮ็ดหน้าตาใส่ไว้แล้ว เฮ็ดสิ มึงอย่ามาเหลียวเบิ่งกู เออ เอา หูตั้งขึ้นแล้วบัดทีนี้เขาจ่มให้ เออ แลบลิ้น เออ นั่นมึง เวร มาขอมือก่อน ขอมือ บ่ให้ฮอดมือครับ เบิ่งความทะเล้นของมัน วันนี้นอนอยู่นี่นะ โอเคไหม ไม่มีเข้าห้องวันนี้ เพราะเอ็งทำผิดแล้ว กูเลี้ยงให้มึงเฝ้าห้อง กูบ่ได้เลี้ยงให้มึง มึงเป็นพ่อกู มึงสิให้กูซื้อพิซซ่าบ่มึงกิน หรือว่า KFC พุ้นบ่ โอ้ย กูก็บ่มีเงินปานนั้นติกันดั้มเอ้ย หืม มึงสิกูสับหมูผัดดีๆ พุ้นบ่ให้มึงกินนะ มึงก็กินข้าวให้กูแหน่ อาหารเม็ดก็ให้กินอยู่ แต่ว่าผมบ่ให้มันกินอย่างเดียวนะครับผม ก้างปลานะครับ บ่อยากให้มันกิน แต่มันก็ไปหากินของมัน ซอกกินอยู่ในป่าพุ้น ถิ่มอยู่หม่องใดมันก็พ้อเบิดบักนี้ ถ้าพูดถึงนะครับ น้ำนะครับ อาบให้ทุกมื้อ บ่ต้องห่วง มาดมดูดิ เหม็นคือจั่งแห้งนี่ มันหอม กูบอกว่าเหม็นเบิดแหละ มาเบิ่งสายตามันครับ มาเบิ่งสายตามันเวลามันมอง พุ้น เอาจั่งใดดีเฮา หรือสิไปอยู่วัด มึงเลือกวัดไป ฮะ เออนะ หูนี่ตั้งขึ้น ซั่นเว้านี่ มึงเลือกไปวัดนะ มึงอยู่วัดใด หึ ฮะ มึงสิอยู่วัดใดมื้อนี้ นอนอยู่นี่นะมื้อนี้นะ บ่ต้องมางอแงเข้าห้องนะ ถืกแส้นะครับทุกคน ถืกแส้ถืกค้อนนะครับ ทุกมื้อนี้จนสิเป็นประสาทไปแล้ว หมาตัวนี้ ขี้ดื้อแฮงนะครับ เห็นไม้นี่คือหลอนมาแล้วนะครับ <laughs> ด้ามไม้กวาดนี่ครับ ถือไม้กวาดกวาดห้องบ่ได้ เอ้า ห่มผ้า ห่มผ้า เอา อันนี้คือเครื่องเคียง เอา นี่เห็นบ่ เอา นี่ตุ๊กตาก็มีให้เล่นครับทุกคน กัดขาดเบิดนี่ อันขาดหม่องนี้ เบิ่งแน่นี่ ขาดนี่พอเด้ มันก็ดึงออกมาเรื่อยๆ นี่ กวาดถิ่มอยู่ว่าซั่น พุ้นนะ บักพื้นมึงเอ้ย นี่ เอาให้มึงคือเก่าอะ เอา ให้ อันนี้เป็นเครื่องเคียงในการนอนมื้อนี้ มันก็มีจั่งซี้ของมันแหละครับ ทุกมื้อนะครับ ทุกคน มีกับข้าวแล้วมื้อนี้ครับ ก็พอมีเวลาว่างแหน่ บ่ได้ไลฟ์สงไลฟ์สดนะครับ บ่ได้มีเฮ็ดหมูแดดดงแดดเดียวนะครับ มื้อนี้ก็พอมีเวลาว่างนะครับ เอา อันนี้เอาให้ อันนี้เอา มึงจะนอนฝั่งไหน อันนี้ก็ซื้อมาบ่อย่างแพงนะครับ ซื้อมาให้เมียครับ ตัวละ 199 นี่ มันได้ลิขสิทธิ์พร้อมหมดแล้วครับทุกคนนี่ เบิ่งในป้ายนี่ มาจากเทสโก้ นี่ครับ 199 กัดเล่นเบิดพุ้น มีอีกตัวหนึ่งบ่ อันนี้ ตัวนี้ก็แพงคือกันนี่ ตัวนี้ ตัวที่หยอดได้นี่ ตัวละ 10 บาท ได้แล้วก็ดีใจเหลือเกิน มึงเอาบ่นี่ มึงบ่ต้องเอาดอก กูสิเก็บไว้เล่นเองตัวนี้ มึงก็แบ่งกูแหน่ เอา เอา ให้นะสองตัว เออ กัดเล่นอยู่นี่ เบิ่งมันครับ ลำโพงนี่ก็มีไฟอีกนี่ มันบ่ธรรมดานี่หมาตัวนี้ครับทุกคน เออ ลำโพงก็มีไว้เปิดเพลงฟังพุ้นนะ นะครับ บักส้นตีนเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้กับโก้หวานเจี๊ยบด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน มื้อนี้ก็มีเวลาว่างๆ ครับ ไอ้ที่เฮาเห็นเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปไอ้ฝึกมันนะครับทุกคน ก็ย้อนเลยที่ว่ามันถืกก้านฟอยล์นะครับ มันเจ็บขาอยู่นะครับ กัดของเก่งครับทุกคน ถืกก้านฟอยล์ซะ ก็บ่ได้ว่าทารุณสัตว์นะครับทุกคนครับ ก็ย้อนว่าความดื้อของน้องเขานี่ล่ะ แต่ก็ฮักมันคือเก่าล่ะครับ ฮักมันอยู่ มันก็ดื้อเหลือเกิน จักหมาพันธุ์หยังบุนี่ครับทุกคนครับ ผู้ใดรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ ดื้อครับ อาหารเม็ดก็บ่กิน มักกินแต่อาหารสด โครงไก่จั่งซี้กินดี ก้างปลา ต้มปลานี่กินดีเหลือเกินครับ แบบนั้น แต่ว่าข้าวก็บ่กินครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องมันด้วยนะครับ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับทุกคน มารอลุ้นกันครับว่ามันจะรู้เรื่อง มันจะเว้าฟังความบ่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มดื้อแล้วนะครับ นี่แหละครับ นิสัยมัน เอาลงไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เอาลงไป กัดให้มันขาดอ่ะ